Daily Topics กับจอห์นวิญญู
ส่วนของ SME เนี่ยนะครับ สิ่งที่มันควรจะต้องกระตุ้นต่อไปเนี่ยมีอยู่ 2-3 เรื่องด้วยกัน
ครับ
หนึ่งคือการเข้าสู่แหล่งทุนจำได้ไหมน้องจอนไอ้เงินที่แม่งกู้มาแล้วให้แบงก์ชาติไปปล่อยให้แบงก์เอกชนปล่อยเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
อีกทีเนี่ยแม่งเหลือบานเลย
อืม
นะฮะเหลือ 3-4 และ3
อือฮึ
3แสนล้านอะไรเงี้ยยังเหลือเยอะ
อือฮึ อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าดึงกลับมา
อืม
เลย แล้วก็ ทำเป็นลักษณะ เขาเรียกอะไรทำ AMC ไปซะพูดง่ายก็คือว่ารัฐเนี่ยแหละ จะทำหน้าที่ใครลำบาก เราลงทุนร่วมกับคุณ
อืม
ให้คำแนะนำคุณและให้คุณไปปรับโครงสร้าง
อือฮึ
นะฮะอันนี้ต้องทำคือแทนที่มึงจะให้แบงก์เอกชนปล่อยกู้เนี่ย
อืม
ซึ่งเมียผมเนี่ยนะทำธุรกิจเนี่ยใช้เงินตัวเองมาตลอดรอบนี้ลำบาก
อือฮึ อืม
อ่ะเห็นเขามีรัฐบาลมีไว้เดินไปแบงก์บอกอยากจะกู้ตัวนี้ดอกเบี้ยต่ำก็บอกคุณไม่ใช่ลูกค้า
อือฮึ
แม่งไม่ให้ไงก็เข้าใจได้เพราะแบงก์แม่งก็ไม่อยาก
อืม
เป็น NPL ใช่ไหม
อืม อืมอืมๆ
มันก็จะปล่อยแต่ลูกค้าชั้นดีซึ่งมันเป็นวิธีคิดที่แม่งส้นตีนมาก
จุดเนี้ยรัฐต้องเข้ามาแล้วอืม
เพราะมันมีไว้ช่วยคนที่เดือดร้อนแม่งไม่ได้มีไว้ช่วยคนที่แม่งโอเคอยู่แล้ว
อือฮึ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเป็นหน้าที่ของรัฐแต่ไม่ใช่การแจกฟรี
อืม
ใช่ไหมไม่ใช่ 0% หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่จะทำยังไงให้
อือฮึ
รัฐถือไว้คนละครึ่ง
อือฮึ
นะครับพูดง่ายคือเข้ามา invest ในบริษัทของคุณ
อืม ลงทุนด้วยอะอืม
แต่ทำตรงนี้คือเรื่องที่1เรื่องที่2นะฮะผมคิดว่าคุณจะต้องผลักให้ SME เนี่ยมีศักยภาพเข้าสู่ digital economy อย่าง
อือฮึ
seriously เลย
อือฮึ
นะครับคือเราไม่มีแพลตฟอร์มที่เป็นระบบนะฮะในการที่จะ ในบ้านเราอาจจะเริ่มมีแล้วมันมี Shopee มันมี Lazada อะไรต่างๆแล้วเนี่ยซึ่งมันเป็น
อือฮึ
ตลาดที่เราสามารถเข้าสู่สินค้าได้ถูกไหมครับแต่เราจะต้องยกระดับเป็นแพลตฟอร์มอีกอันหนึ่งซึ่งมันสามารถ
อือฮึ
go regional ได้
อืมอืม
ที่ต้องขออภัยนะวันก่อนผมเข้าไปดูในสิงคโปร์เนี่ยมันเริ่มทำแพลตฟอร์มตัวนี้ทำมาได้ปีเดียว
อือฮึ
มันเหมือนเป็น eBay เป็น market ของเขาอ่ะ
อือฮึ
มาเริ่มได้มาเลเซียเริ่มได้อินโดนีเซีย
อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบโลจิสติกระบบสินค้าการแปลภาษามันเนี่ย
ืม
มันจะได้พื้นที่ตรงนี้มากขึ้นนะครับแล้วมันทำให้คนที่มันผลิตของจาก
อือฮึ
corner เนี้ยมันสามารถเชื่อมกับคนที่ต้องการอยากซื้อตรงนี้ใน
อืมอือฮึอือฮึ
corner นี้ได้อย่าง
อืมอืม
ตรงไปตรงมา
ครับ
พูดง่ายคือจากผู้ผลิตสู่ผู้ผลิตด้วยกัน
ครับ
และเราต้องลดอำนาจของพวกแพลตฟอร์มต่างชาติลงด้วยส่วนหนึ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำให้ SME โต จะทำยังไงให้มันสามารถเชื่อมร้อยตลาดภายในและสามารถ go regional ได้ด้วยอันนี้แค่เป็นขั้นตอนเดียวต่อไปคุณต้องไป
อือฮึ
go global
ครับ
นะครับแต่ Southeast Asia มันมีความต้องการ สินค้าของระหว่างกันเพราะคุณค้าขายกันเองมากที่สุดนะเพราะฉะนั้นมันมีไอ้ความต้องการตรงนี้อยู่นะวันก่อนผมอยากซื้อนาฬิกาแบบหายากมากเลยยี่ห้อหนึ่งเนี่ยนะรุ่นหนึ่งอ่ะ
อืมอืม อือฮึ อือฮึ อือฮึ
ผมก็ไปเจอที่มาเลเซีย
อ๋อเหรอครับอืม
ราคาก็ โอเคอ่ะก้อมแก้มอ่ะผมก็พยายามต่อมันนะฮะแต่ว่าผมก็เอะใจขึ้นมาได้ผมบอกเฮ้ย
อือฮึ
มึงโพสให้กูไหมมันบอก post FedEx
อือฮึ อือฮึ
โอ้โหค่าโพสไม่แพงฮะแต่มันมีภาษี
อ๋อเวลาเข้ามาใช่ไหมเออๆๆ
ภาษีจัดหนักมาก นะฮะจนคำนวณแล้วแม่งไม่คุ้มเลย
ครับอืม
นะฮะซื้อเมืองไทยดีกว่าอะไรประมาณนี้แต่ว่าจะทำยังไงให้มันมีความต้องการแบบเนี้ยให้มัน
อือฮึอือฮึ
go regional
อือฮึ
คุณอยากให้คนรู้จักกันเองมากขึ้น คุณต้อง go regional และตัวนี้มันจะทำให้อะไรฮะมันจะทำให้สิ่งเรียกว่า production ไอ้ chain ต่างๆเนี่ยมันเริ่มที่จะเราเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นเฮ้ยอยู่ดีมันมีความต้องการตรงนี้มาจากอินโด
อืม
คุ้มไหมถ้าเราไป invest ตรงนู้น
อืมอืม
มีบางอย่างที่เราต้องการจากอินโดเขามา
อือฮึ
invest กับเราดีไหมนี่คือ internal ใช่ไหม accumulation ที่คุณจะต้องสร้างให้มันเกิดตาม
อือฮึ
vision ในอาเซียนที่มึงโม้กันเนี่ย
อืม
ต้องทำให้ได้
อือฮึ
คือมันจะต้องคิดไปต่อให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ย
อือฮึ
SME มันจะอยู่ไม่ได้
อือฮึ
SME ในโลกมันอยู่ได้มัน นอกเหนือจากมันขายใน community ของมันที่มีกำลังการบริโภคสูงมัน go global
อืม
นะเพราะฉะนั้นเราต้องทำตรงนี้ นะครับส่งเสริมให้มันเกิดอะแน่นอนมันเป็นเรื่องของเอกชนที่มันจะต้องไปบริหารจัดการกันเอง แต่ขอแพลตฟอร์มได้ไหม นะขอแพลตฟอร์มหน่อยที่มันจะทำให้คนที่อาจจะไม่มีความคุ้นชิน ไม่มีความรู้ไม่มี familiarity ในการที่จะเข้าไปซื้อของเนี่ยผมเหนื่อยมากเลยนะวันๆเนี่ย
อือฮึ อืม
พ่อผมแม่ง WhatsApp มาตลอดเลย
อะฮะ
ซื้อนี่กูหน่อยซื้อนี่หน่อย
อ๋อ ครับ
แล้วผมก็พยายามจะไปสอนแกว่าเฮ้ย
อือฮึ ทำแบบนี้เข้าไปตรงนี้อืมอือฮึ
ทำแบบนี้มันทำไม่ได้หรอกมันเป็นคนมันไม่คุ้นชินโทษนะ มือถือพ่อผม70 เพิ่งมาใช้มาเมื่อ10 ปีที่แล้วเองเมื่อก่อนไม่ใช้นะ
อือฮึ อืม อือฮึอือฮึอืมๆๆ
เพราะฉะนั้นมันยากสำหรับเขาแต่คนพวกนี้แหละไอ้เหี้ยแม่งมีกำลังซื้อ
อืมๆ
เพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้มันง่ายให้มัน simple ให้มัน access กันได้
อือฮึ
นะครับไม่ยากนะฮะแล้วก็มันเป็นโอกาสอะที่คุณจะต้องทำอะนะฮะเราเห็นชัดๆอยู่แล้วไปเปิดตัวเลขดูเนี่ยอาเซียนคือ
อือฮึ
the biggest trading partners ของทุกคนในอาเซียน
อือฮึ อืมอือฮึ
แต่คุณทำให้มันง่ายมากขึ้น ตรงนี้มันจะทำให้ต้นทุนโลจิสติกถูกลง
อืม
อาจจะทำให้เขาเรียกว่า production chain ของเราเนี่ยนะหรือ value chain มัน rationalize มากขึ้น คือมีราคาถูกลง
อือฮึ
นะฮะ ตัวเนี้ยแล้วมันจะทำให้สินค้าเราเนี่ยเป็นที่ยอมรับได้มากขึ้น
อือฮึ
นะครับ มีการพัฒนาศักยภาพได้มากขึ้นอะไรต่างๆ เหล่านี้นะฮะ
อืม
ผมเนี่ยผิดหวังนะ ตอนผมอยู่อังกฤษนี่ไม่โคตรฮาเลย มันมีร้านจีนร้านหนึ่งซึ่งผมซื้อของตลอดเนี่ย
ครับ
มีวันเขาก็เรียก you you กลับมา เขาก็หยิบไอ้ซองหมูแดงอ่ะไอ้ผงทำหมูแดงอ่ะของ
อือฮึ ครับ
ยี่ห้อดังอยู่เจ้าหนึ่งเนี่ยนะฮะ
อือฮึ อือฮึ
แล้วเขาก็บอก you you see see ผมก็บอกเฮ้ยเฮียกูไม่กินหมูเฮียมึงจะขายกู
อืม <laughs> ครับครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันบอกมึง
อะฮะ
see มึงดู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 มันบอก you tell them, you tell them this is bad ผมก็แบบอะไรวะมานั่งดู ingredient ฮะ หมูแดงมันใส่ ketchup ใช่ไหม
อะฮะ
มันเขียน cat soup ครับ
ว้าย
ภาษาอังกฤษเลย
จริงเปล่าเนี่ย
CATSOUP
จริงเหรอครับ
มันเขียน catch up ผิด
Oh my god
ไอ้เหี้ยฝรั่งเวลามันซื้อมันเปิดดูไง
อะฮะ
มันอ่านแล้วมันแบบ what the fuck
ก็ดูเออ
แล้วคิดดูไอ้ความวิปริตในภูมิภาคนี้มันก็มีใช่ไหมเรากินหมาบ้างเรากินอะไรเงี้ย
โอ๊ย อะฮะๆ
มันก็คิดว่ามีจริงๆไอ้เลือดแมวเนี่ยแม่งก็ไม่ซื้อแล้วแม่งบอกโอ้ขายไม่ได้เลยขายไม่ได้เลย
เออๆๆๆๆๆ อะฮะ อันนี้คือแบรนด์ไทยเหรอครับ
อันนี้แบรนด์ไทยแบรนด์ไทยแบรนด์ดังเลย
โอ้โฮ
นะฮะ
ซองสีขาวๆเนี่ย
แต่สักพักใช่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 แต่สักพักนึงมันก็เริ่มมีไอ้ร้านน่ะมันต้องไปตัดสติกเกอร์มาแปะ
<laughs> โอ๊ยตายแล้ว
แต่ประเด็นคือนั่นก็เรื่องหนึ่งนะแล้วผมอยู่ตรงนั้นประมาณสัก6 ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเห็นไอ้การเปลี่ยนแปลงของสินค้าที่มันวางอยู่ตลอด
ครับ
เมื่อก่อนของไทยมันจะอยู่ระดับสายตาโทษนะครับการวางของระดับสายตานี่แปลว่าแม่งต้องของดีแล้วก็เป็นที่ต้องการหรือแม่งมีการจ่ายเงิน
ครับ อืม อืมอือฮึ อืม
ให้ร้านเนี่ยเอาของวางเนี่ยในระดับสายตา
ให้วางตรง shelf นั้นได้อืม
สักพักหนึ่งแม่งไปอยู่ข้างล่างหมดแล้ว
ว้ายตายแล้ว
นะฮะแล้ว <coughs> สิ่งที่มันถูกทดแทนเนี่ยสนุกมากเลยอย่างเช่น เมื่อก่อนคุณจะซื้อซีอิ๊วขาวเนี่ยคุณต้องซื้อ เจ้าประวิตรอะเด็กสมบูรณ์
อืมครับผม
นะฮะขวดใหญ่มันจะเราจะขายเป็นขวดลิตรเท่านั้นอะไรเงี้ยขวดใหญ่ สักพักไอ้คุณเจอตีโดย แบรนด์ของสิงคโปร์หรือแบรนด์ของเนี่ยมียี่ห้อเยี่ยวอะผมชอบแกล้งมันเยลส์
อืม Yales อ๋อ <laughs> อะฮะๆ
ผมชอบแกล้ง เรียกมันเยี่ยวเลย มันเริ่มทำขวดเล็กๆอะ
อ
เริ่มมาขายื นะฮะแพคเกจจิ้งดี
ม อือฮึ
แม้กระทั่งผงปรุง ข้าวผัดไทย
อา
อะไรพวกนี้
ครับผม
เริ่มเพสพวกนี้เริ่มมาเป็นของแบรนด์สิงคโปร์มากขึ้นเรื่อยๆและใช้ชื่อทำอาหารไทยอ่ะ
ว้ายตายแล้วอือฮึ
ไปอ่านดูแม่งผลิตในประเทศไทยนะครับแต่ว่ามันค่อยๆดึงไอ้อัตลักษณ์ตรงนี้ดึง value added ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะฮะในขณะที่เราลองมานั่งคิดดูเรามี70ประเทศเรามี70ล้านคนประเทศมันมี4ล้านคนแต่เวลาคุณไปดู
อือฮึ อืม
shelf ที่มันวางของเนี่ยมัน dominate shelf
อืมอือฮึ
ถูกไหมฮะคุณคิดว่ามาม่าคุณขายดีมันขายดีเฉพาะกับคนไทยที่มันขายดีจริงๆคืออินโดมี
อือฮึ อืม อื
ใช่ไหมซึ่งมันทำแบบรสชาติหลากหลายมาก
ม อือฮึอือฮึ
ถูกไหมฮะแล้วมันถูกปากเพราะมันไม่เผ็ด
อืม อือฮึ
มันก็จะมีรสหลักสามีโกเล้งมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาปรับตัวเขาแข่งกับเรา
ทานได้ง่ายอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราจะต้องปรับตัวเรื่องพวกนี้ดีๆยิ่ง
อืม
ถ้ามียุทธศาสตร์เรื่องอาหารโลกมียุทธศาสตร์อะไรต่างๆแล้วเราจะต้องเชื่อมร้อยเนี่ย SME เข้ามา แล้วเป้าหมายไม่ใช่การสร้างสตาร์ทอัพ แบบ แม่งไป go global ตั้งแต่แรกเพราะบ้านเราเนี่ยวิธีคิดเรื่องสตาร์ทอัพถ้าจำกันได้ในยุคของคุณสมคิดเนี่ย
อือฮึ
มันคือเรื่องของพูดตรงอ่ะแม่เอาเงินของรัฐไป subsidize ลูกคนรวยทำเหี้ยอะไรกัน
ครับ
ซึ่งพวกนั้นแม่มีตังค์อยู่แล้วแต่เสือกเอาเงินทุกคนไปให้มัน
อืม
และสุดท้ายแม่งไม่มีใครแข่งได้นะครับ
อือฮึ
มีที่ใกล้ๆเนี่ยมันก็มีวงในที่มันพอไปได้มี ของ True เองอ่ะมันมีบริษัทที่มันบริหารจัดการเรื่อง Data อยู่กำลังจะไปถึงได้ตรงนั้นแต่พวกนี้แม่งคือคน
อือฮึ
apart วงในนะคนอื่นๆที่แม่งกำลังโตขึ้นมาอย่างถ้าบางคนบอกโอมิเซก็เริ่มได้
อือฮึ อือฮึ
แต่พวกนี้เป็นบริษัทต่างประเทศหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะทำยังไงอ่ะที่จะใช้ฐาน SME ซึ่งมันเป็นฐานเศรษฐกิจเนี่ย 80-90% ของรายได้ทั้งหมดในเศรษฐกิจนี้มันคือ SME เนี่ยทำยังไงให้เขา
อืม
มีกำลังมากขึ้นเข้าสู่ฐานลูกค้าได้มากขึ้น go regional go global ได้มากขึ้นซึ่งตรงนี้เม็ดเงินตรงนี้จำเป็นเพราะฉะนั้นการกระตุ้นการบริโภคในระดับล่างอ่ะบัตรคนจนคุณทำแล้วคนชั้นกลางคุณมีคนละครึ่งมีเที่ยวด้วยการมีอะไรพวกนี้ซึ่งผมคิดว่าแม่งเยอะเกินไปละ
อือฮึ อือฮึ
นะฮะ
อืม
หลายๆอย่างก็เฟลก็ควรเลิกรีบ reorganize เงินตรงนั้นมาทำอะไรให้ดี2ไปสู่ช่วยการทำธุรกิจ
มันไปกันใหญ่แล้วอืม อือฮึ อืม
นะครับธุรกิจ SME คุณจะทำยังไงให้เขาเข้า
อือฮึ
นะครับเข้าสู่ระบบการปรับโครงสร้างหนี้และต้องคิดถึงอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นใน
อืม
5-10 ปีข้างหน้านั้นก็คือการปฏิวัติอุตสาหกรรม 4.0 ที่มันจะเข้ามาเนี่ยนะครับจะปรับมันยังไง
อืม อือฮึ
เพราะว่ามัน disrupt งานเก่าเยอะ
อืม
นะครับและ3ก็คือทุนขนาดใหญ่คุณจะต้อง rationalize เขา ให้เขา compete มากขึ้นไม่ใช่ผูกขาดมากขึ้น
อืม
นะฮะ น้องจอลองคิดดูดิ หมูเห็ดเป็ดไก่อะ มึงขึ้นมาเป็นอันดับ3ของ
อืม
เอเชีย
อืม
มึงผลิตเหี้ยอะไรวะมึงเก่งกว่ามึงใหญ่กว่าซัมซุงอ่ะ
อืมอือฮึ
โทษไอ้เหี้ยซัมซุงแม่งอยู่ทั่วโลกอุตสาหกรรมแม่งมีกี่ชนิด
อือฮึ
แม่ง rationalize production chain มันยังไงถูกไหมมันมี value chain ยังไงแม่งมีมือถือมีการแข่งขัน ถูกไหมครับมีอุตสาหกรรมมีการจ้างคนมหาศาล
อือฮึ
นี่มึงรวยอันดับ3ด้วยการทำเซเว่นเนี่ยนะเหี้ย
อืม
ใช่ไหมการขายหมูเห็ดเป็ดไก่เนี่ยนะ
อือฮึ
ไอ้เหี้ยมันไม่ได้เป็น contribution ระดับโลกเลยแต่ว่ามันแปลว่าอะไรฮะ แปลว่าไอ้ margin ใช่ไหมของการที่เราเดินเข้าเซเว่นเนี่ยแม่งเยอะ
อืม อืมอืม
แม่งเยอะซะจนมึงรวยกว่าซัมซุงได้อะเพราะฉะนั้นนี่แม่งไม่ใช่
อืมอือฮึ
healthy capitalism นะครับ
ใช่ใช่อือฮึ
นี่มัน fuck up capitalism นะครับ
อืมอือฮึ
แล้วมันไม่ใช่หน้าที่ของ
อือฮึ
โทษนะครับไอ้เจ้าของหมูเห็ดเป็ดไก่ที่แม่งจะต้องมีวิธีคิดที่ว่าไอสัตว์กูต้องเป็นคนดีกูต้องไม่แข่งขันกูต้องไม่ผูกขาดไม่ใช่เป้าหมายมันคือตรงนั้นมันคือหน้าที่ของรัฐมึงจะต้องไปออก
อืม อือฮึ
regulation ให้มัน เกิดการแข่งขันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
อืมอือฮึ
ถ้าหมูเห็ดเป็ดไก่แม่งรวยระดับเนี้ยไอ้เหี้ยมึงต้องเปิดให้คนอื่นก็เข้ามาแข่งกับหมูเห็ดเป็ดไก่ผ
อืมอืม
ู้บริโภคเนี่ยแม่งถึงจะได้ประโยชน์
ใช่ใช่อือฮึ
ถูกไหมไม่งั้นตายนะ
อือฮึอื้อฮือ
เชียงใหม่นี่ก็กลายเป็นผมว่าศูนย์กลางของอาหารเลยนะ
อือฮึ อืมอือฮึ
มีหลายคนที่ผมรู้จักเนี่ยเขาก็ไปซื้อบ้านซื้อช่องอยู่กัน
ครับ
อาหารถูกคุณภาพชีวิตดี
อืม
นะฮะ
อือฮึ
ทำยังไงให้มันเอาสิ่งนั้นเนี่ยหรือ
อือฮึ
productivity ที่มันมีอยู่ตรงนั้น
อือฮึ
ส่วนหนึ่งที่อาหารดีผมไปดูแล้วเนี่ยเพราะว่าวัตถุดิบมันดี
อืม
แล้วมันประสบความสำเร็จในแง่ที่ว่ามันปลูกปั๊บมันสามารถเข้าสู่ร้านได้ทันที
อือฮึ อืมอือฮึ
ถูกไหมฮะราคามันไม่สูงแล้วก็ มันทำให้คนมีคุณภาพที่ดีขึ้นในขณะที่ถ้าเราย้อนกลับมาดูในกรุงเทพเนี่ยทุกอย่างแม่งเป็นเชนหมด
อืม
ถูกไหมอ่ะมึงจะไปกินไปห้างเนี่ย แบรนด์ทุกแบรนด์มันคือแม่งเจ้าของไม่กี่คนน่ะ
อือฮึอือฮึ
ถูกไหมเมื่อก่อนกินไอติมไอเบอรี่อย่างเงี้ยตอนนี้ผมเข้าร้านนี้เจ้าของก็ไอเบอรี่ไปกินร้านนี้เจ้าของมันก็ไอเบอรี่
วนกันอยู่แค่เนี้ย อืม อืม
แปลว่าอะไรมัน industrialize มากจนเกินไป
อืม อือฮึอือฮึ
ถูกไหมฮะ จะทำยังไงให้ไอความ ที่มันมีเนี่ยศักยภาพที่มันแตกกระจายอยู่ตามที่ต่างๆให้มันสามารถที่จะซื้อขายกันโดยตรงและไปมาหาสู่กันได้
อือฮึ อืมอือๆ
นะครับตัวนี้เราต้องช่วยกัน
อืมอือฮึ
นะฮะเราก็ต้องอาจจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนิดนึงอย่างภรรยาผมซื้อข้าวก็เลิกละ
ครับ
นะฮะเลิกซื้อพวกข้าวถุงข้าวอะไรเงี้ยเราก็จะใช้ว่าเอ๊ะ มีที่ไหนบ้างเราก็เริ่มหาอย่างเรารู้ว่าข้าวของที่สุรินทร์อร่อยข้าวตรงนี้ที่อร่อย
อืม อา สั่งโดยตรงไปเลยอืม
เริ่มหาแล้วเราเริ่มสั่งโดยตรง
อืม
นะครับมากขึ้นนะแต่ใจผมคือผมอยากให้มันมีตลาดกลาง
อือฮึ อือฮึ
ใช่ไหมในอินเดียเขาทำกันแล้วนะมีไข่แม่งก็มี
อ้าวเหรอครับ
แม่งขึ้นราคาเลยครับไข่แต่ละจังหวัดแม่งเท่าไห้ร่แล้วถ้าตรงนั้นแม่งถูกกูก็สั่งจากตรงนั้น
โอ อือฮึ อืมอือฮึ
อย่างเงี้ยเขาเริ่มมีการรวมตัวกันในลักษณะแบบนี้มากขึ้นนะฮะ
อือฮึ อือฮึอือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า go local แต่ในขณะเดียวกันแม่ง aim global อันเนี้ยจะทำยังไงให้มันประสบความสำเร็จเพราะถ้ามี vision ตรงนั้นปั๊บผมคิดว่าเราจะรู้ว่าพื้นฐานโครงสร้างพื้นฐานที่เราต้องการเนี่ย เพื่อที่จะทำให้สิ่งเหล่านี้มันบรรลุเป้าหมายได้เนี่ยมันมี1 2 3 4 5อะไรบ้างแม่งจะได้ไม่สเปะสปะอย่างที่เป็นอยู่
อืม อือฮึ อืมอือฮึ
นะฮะ
เห็นแล้วก็เอาเท้าก่ายหน้าผากเหมือนกันนะครับอืมนะฮะสะเปะสะปะจริงๆนะครับ
นะ
Daily Topics กับจอห์นวิญญู